สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage นะครับวันนี้เราอยู่ใน Toyota Camry นะครับตัว 2013 เป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดนั้น ก็จะเป็นระบบเครื่องเสียงที่เป็น JBL ด้วยนะครับแล้วก็เป็น Hybrid ด้วยนะครับตัว Hybrid นี่เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นี่แทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ ตัวนี้พิเศษนิดนึงครับตรงที่เบาะหลังคนนั่งหลังเนี่ยเป็นแบบ VIP นะครับคนนั่งหลังสามารถที่จะปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ volume ต่างๆนะครับเปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมด จากด้านหลังได้เลยนะครับ การใช้งานตรงส่วนนั้นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราใช้ระบบที่เป็นระบบ CAN bus นะครับควบคุมอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะครับ control พวงมาลัยตรงปุ่มนี้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ครับ เนี่ยครับ เป็นกล้องตัวเดิมนะครับ กล้องเดิมของลูกค้าก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเป็น ระบบ Apple CarPlay นะครับ เนี่ยครับก็จะสตรีมมิ่งสื่อต่างๆที่เป็นคนที่ใช้ iPhone เนี่ยขึ้นไปบนจอได้เลยนะครับคนที่ชื่นชอบ ตัว iPhone นะครับก็ไม่ผิดหวังกับตัวนี้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มาใหม่นะครับความคมชัดระดับ 2K นะครับ 2,000 คูณ 1,200 พิกเซลเลยนะครับชัดสุดๆครับ เนี่ยครับ Apple CarPlay ใช้งานได้ Android Auto ใช้งานได้นะครับผมจะกลับมาที่หน้า Home หน้า Home หน้าหลักหน้า UI จะเป็นหน้านี้นะครับ เนี่ยครับความคมชัดระดับแบบ 2K เลยนะครับแอปพลิเคชันข้างในปัดไปซ้ายนะครับก็จะเจอเนี่ยครับแอปทุกอย่าง ที่ทางร้านลง ที่ลูกค้าชื่นชอบที่สุดก็น่าจะเป็นNetflix นะครับ Joox Music Spotify นะครับแล้วก็ พลาดไม่ได้ก็คงจะเป็น Google Map เนี่ยแหละครับแล้วลูกค้าก็ได้เพิ่มในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ เนี่ยครับกล้องบันทึกหน้าที่เข้ากับจอ Android ตอนนี้เนี่ยมาใหม่ความคมชัดสูงเลยนะครับ ยิ่งเข้ากับจอตัวที่เป็น 2K แล้วเนี่ยนะครับสีสันต่างๆเนี่ยครับคมชัดเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นกล้องสำหรับกล้อง Android โดยเฉพาะนะครับ ตัวกล้องเขาจะไม่มีมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ใส่ซิมการ์ดที่ตัว โทษทีครับใส่ memory card ที่ตัวกล้องบันทึกเลยนะครับ แล้วก็แสดงผลที่นี่ดูย้อนหลังที่นี่ได้เลยนะครับ นะครับตัวนี้เป็น 2K มาใหม่แล้วนะครับ หน้า Home หน้าหลักจะเป็นตัวนี้นะครับทุกฟังก์ชันการใช้งานสำหรับ Camry ตัว Hybrid ตัวนี้นะครับใช้งานได้ทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับด้านหลัง control พวงมาลัยกล้องถอยหลังนะครับใช้ได้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ สีสันคมชัดสวยงามสมจริงสุดๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ดูรีวิวของทางร้านออกไปนะครับ ก็มาถามหาตัวนี้ทันทีเลยนะครับ ราคาก็ไม่แตกต่างกับตัวทั่วไปนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคนะครับ เนี่ยครับ control พวงมาลัยก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูตัวนี้ครับ โทษครับ เราต้อง back กลับไปก่อน ตัว Google Map นะครับ 1 2 มาเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความไวนะครับ ตัวนี้จะมีสเปคแรม4แรม6แล้วก็แรม8นะครับ แต่ก็จะเป็นจอไซส์10 นิ้วสำหรับรุ่นรถที่เป็นหน้าจอ 10 นิ้วนะครับ จะใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ
อุณหภูมิก็
อุณหภูมิแยกซ้ายขวา
แยกซ้ายขวาปรับ
พัดลมตรงนี้ก็ยังปรับได้ด้วยนะครับ
ได้
เนี่ยครับ ก็คือมันจะโชว์การใช้งานของแอร์
ค่ะ
ไปด้วย
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อที่ร้าน Santa Stage นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ กับข้อมูลตัว 2K นี้นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ 0863456195 ครับ กับร้าน Santa Stage พัฒนาการครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ